พอส่ำนี้คือสิเฮ็ดใจ ความฮักอ้ายบ่สมใจน้อง เจ้าว่าฮักแต่เฮ็ดพังจนมอง น้ำตาอ้ายหลั่งล้องคือฝน คำว่าฮักที่เจ้าหลอกลวง อ้ายเฝ้าห่วงแต่เจ้าบ่สน คนคอยฮักทุกอย่างผ่านไป ฮักที่ให้ บ่มีค่าเลย พอส่ำนี้ บ่ขออีกต่อไป หัวใจมันพังจนบ่มีชิ้นดี เจ้าบ่ฮักก็อย่ามาหลอกกันอีหลี สิถอยใจหนีจากฮักลวงโลก
สวัสดีครับ
เคยคิดว่าเจ้าสิคู่ใจ
สวัสดีครับ ภูผาเสรีชนนะครับ
ฝันสลาย
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ได้มาไลฟ์สดนะครับ
กลายเป็นความ คน บ่จริงฮักบ่ได้ชื่นชม
เก็บ นะครับข่าวออนไลน์นะครับ
อ้ายขอจบ
นะ
พอแค่ส่ำนี้
ข่าวในออนไลน์นะครับ วันนี้วันที่ สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
พอส่ำนี้ บ่ขออีกต่อไป
นะครับ ก็
หัวใจมันพัง
มาตามดูนะครับ
จนบ่มีชิ้นดี
นะ เรามาเสิร์ฟข่าวนะครับ ช่วงเย็นนะครับ
เจ้า บ่ฮักก็อย่ามาหลอกกันอีหลี
ท่านใดขับรถอยู่นะครับ ฟังได้นะครับ ผมตรงนี้
สิถอยใจหนีจากฮักลวงโลก
ฟังได้เลยนะครับ ก็มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พอส่ำนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สิถอยห่างทางใจ บ่มีเจ้าก็อยู่ได้
ให้นะครับ
เฮ็ดใจไว้
ภูผาเสรีชนนะครับผม
พอส่ำ
กดไลค์กดแชร์ฝากช่องด้วยนะครับเราเอาข่าวมาเสิร์ฟ
นี้
นะครับ เวลาขณะขับรถอยู่หรือทำงานบ้านหรือทำอะไรนะครับ อยู่ที่บ้านหรือกำลังเดินทางอยู่นะครับ วันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ปิดตรงนี้ก่อนนะครับ
ใครอยากดูคู่ไหนเม้นเข้ามาได้เลยพี่ชายชื่อไหนเยอะสุดเนี่ยเดี๋ยวผม
ขออภัยนะครับ ขออภัยนะครับ ครับผม มีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันนะปวีณาร้องตำรวจตรวจสอบ